สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเลขนำโชคพารวย Channel ค่ะ คลิปนี้ก็มีแนวทางมาฝากให้กับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ มาเริ่มชมแนวทางใบแรกกันเลยค่ะ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยนะคะที่เลข 97 นะคะ 10 เลขเด็ดเลขดังนะคะท่านผู้ชมมาตามกันต่อที่งวดนี้ 10 เลขเด็ดเลขดัง เลขที่ 1 6 4 เลขที่ 2 1 4 เลขที่ 3 1 2 เลขที่ 4 8 9 เลขที่ 5 6 7 เลขที่ 6 2 6 เลขที่ 7 8 4 เลขที่ 8 6 5 เลขที่ 9 1 1 เลขที่ 10 28 นะคะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมตามกันเอาไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณแนวทางแม่ทำเนียมลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ไปชมใบต่อไปเลยค่ะ สูตรสำเร็จน็อกแชมป์นะคะ เล่ม 30 งวดที่แล้วให้เด่นมา 3 ตัว ก็จะมีเลข 2 6 7 ก็เน้นที่ 2 นะคะ แต่ไม่เข้าที่ตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม เข้าที่ตัวเด่นแทน ก็เข้าทั้ง 2 ตัวล่าง 3 ตัวบน แตกกันไปจุกๆเลยค่ะ งวดนี้ก็มาตามกันต่อนะคะ งวดที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ ก็ให้เด่นมา 3 ตัวอีกเช่นเดิมนะคะท่านผู้ชม ก็จะมีเลข 3 7 8 นะคะ ให้เน้นที่ 3 ค่ะ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวก็จะให้มา 30 31 34 35 70 71 74 75 80 81 84 85 ค่ะ ต่อด้วยชุด 3 ตัวนะคะท่านผู้ชม ก็ให้มา 531 635 471 375 281 285 ค่ะ ชุดเบิ้ล 33 77 88 ขอบคุณแนวทางสูตรสำเร็จน็อกแชมป์ด้วยนะคะ ไปตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลชุดเต็มจากพี่ควายคนโก้นะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วก็ได้ให้เข้าไปเต็มๆเลยนะคะสำหรับเลข 97 นะคะท่านผู้ชม ซึ่งครั้งที่แล้วแอดก็ได้นำมาฝากด้วยเช่นกันนะคะ มาตามกันต่อที่งวดนี้เลยค่ะ 16 กุมภา64 นะคะ ก็ให้เด่นมาที่ 4 เลยค่ะ 2 ตัวเด่นก็จะมี 48 46 42 นะคะ ตามต่อด้วยเลข 2 ตัวรองนะคะ ก็จะมีเลข 38 36 32 08 06 02 ค่ะ ตามด้วยเลข 3 ตัวนะคะท่านผู้ชมให้มา 3 หางก็จะมี 542 149 860 เน้นที่ 764 นะคะ 3 ตัวค่ะ ขอบคุณแนวทางพี่ควายคนโก้ด้วยนะคะ ไปชมกันต่อที่ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ทำผลงานไว้ดีเยี่ยมเช่นเคยค่ะ มาตามกันต่อที่งวดนี้นะคะ 16 กุมภา64 ให้มา 93 53 23 63 76 96 นะคะท่านผู้ชมบนล่างเลย ก็ไปต่อที่ล่างเน้นๆนะคะ 31 35 39 ไปกับชอบส่วนตัวครับ ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ก็ให้มาตัวเน้นนะคะที่ล่าง ต่อกันด้วยเลขมงคลในหลวงร10นะคะ ที่เสด็จงานวันกองทัพไทย ก็ได้ออกเต็มๆเลขทะเบียนรถพระที่นั่ง เลขรยล972 นะคะ หรืองวดนี้จะออกเตะตูดเลขพระที่นั่งของเจ้าคุณพระรยล9904 ทางแอดก็ลองจับไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ เลข 3 ตัว 990 904 994 เลข 2 ตัวนะคะก็จะได้ 99 90 94 04 นะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกลับไปกลับมาด้วยนะคะ หากชอบเลขไหนตรงใจตัวไหนก็อย่าลืมสต็อปเพื่อแคปไว้จดไว้พิจารณาด้วยนะคะท่านผู้ชม ที่ให้ไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลขนำโชคพารวย Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ